ไม่เคยจะมีงานแต่งของใครที่แปลกและแหวกแนวอย่างนี้มาก่อนค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวหมาดๆอย่างป๋อณัฐวุฒิสกิจใจและเอ๋พรทิพย์ทีมงานเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บแฟชั่นของเหล่าบรรดาแขกเรือที่มาร่วมงานนี้มาฝากกัน ว่าแต่ละคนพอได้รับโจทย์การบ้านว่าเป็นธีมงานวัดแล้วเนี่ยเขาทำการบ้านมาส่งเจ้าภาพงานแบบไหนกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่คู่บ่าวสาวป้ายแดงที่เพิ่งจะมีธีมสวนดอกไม้ Secret Garden ของตัวเองไปหมาดๆอย่างแอฟและสงกรานต์พอมาธีมงานวัดของพระเอกที่เคยร่วมงาน คู่นี้เขาก็จัดเต็มแบบมียศมีศักดิ์ในมาดของคุณหลวงแล้วก็คุณหญิงผู้สูงศักดิ์ค่ะ ต่อกันที่คู่รักคู่ฮาอีกหนึ่งคู่ของวงการอย่างมิกบรมวุฒิและเบนซ์พรชิตาที่เขาแต่งมาแบบจัดเต็มแต่ต้นทุนต่ำชุดเขาสองคนรวมกันแค่1,000 บาทถ้วนๆเองค่ะ
ไป ปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและเร่ง ปลื้ม
รอ7เลยอะค่ะ ยุคไกลไกลเลยอันนั้นนู่นคนละเรื่องเลยอะค่ะคนละยุคเลยแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นชุดง่ายๆ
สวยครับสวยสวยมากเขาเป็นคนที่เหมาะเนอะเวลาแต่งอะไรไทยๆนั่นผม
ก็หน้าไทยอะ
น่ารัก น่ารักดี
ก็ดีนะ คนขับรถคุณหลวง คนขับรถคุณหลวง
ใกล้เคียงละ
เพราะตอนแรกบอกจะให้ใส่เสื้อลาดประแตนก็คิดในใจว่าอย่าเลยเธอฉันว่าน่าจะร้อนนะเอาอย่างนี้แหละสบายๆประยุกต์เอาขำๆอะไรอย่างเงี้ย
วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา
อีกหนึ่งคู่พ่อลูกที่ตีโจทย์ได้เข้ากับธีมงานสุดๆ ต้องยกให้อาต้อยเศรษฐาและน้องอีฟพุทธิดา มากับชุดลายดอกคาดผ้าขาวม้า ในธีมของพ่อและลูกสาวกำนันค่ะ มาถึงคู่รักตลกหญิงอย่างตุ๊กกี้แล้วก็บูบู คู่นี้เขาขี้โกงค่ะ โทรไปถามเจ้าบ่าวก่อน เพราะว่ากลัวจะแต่งออกมาไม่สวยนั่นเองค่ะ
วัดพี่คราวตอนรวยแล้วก็น้องทองกวาวตอนเข้าตลาดค่ะก็ ไม่นานเลยโทรหาเจ้าบ่าวด้วยหนูจะแต่งยังไงดีเจ้าบ่าวบอกว่าเอาเนี่ย
ลูกกรุง
หมอลำ
2499
พี่ปอบอกว่าเอาที่ตุ๊กกี้กับบัวหล่อที่สุด สวยที่สุดมาพี่ให้เข้างานเลยเขาบอก
ฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและเร่ง
ปิดท้ายคนที่มางานแบบแพ็คคู่ด้วยคู่ของเจมส์เรืองศักดิ์และแฟนสาวน้องเนย ที่ฝ่ายชายจัดเต็มด้วยชุดตำรวจแบบโบราณ ส่วนแฟนสาวก็มาในชุดลูกไม้เรียบๆแต่ดูดีทีเดียวค่ะ
อโศกสถานไกล
และที่มาเป็นหมู่คณะแต่ชนะเลิศก็คือทีมของน้องเปาวลี ในชุดผ้าไทยกับกางเกงเกล็ดแวบๆกับแดนเซอร์ที่คัดแต่หน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มมาเสริมทัพค่ะ
วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา
ก็เป็นชุดที่
ร้องเพลงสามารถแบบเต้นได้ค่ะแล้วก็เป็นชุดที่คิดว่าเป็นแบบลูกทุ่งมากๆค่ะมีทั้งผ้าไทยด้วยแล้วก็สีสันสดใสค่ะวันนี้ก็ลูกทุ่งเต็มที่ค่ะ
ส่วนคนที่มาแบบเดี่ยวๆแต่แซ่บไม่เกรงใจใครต้องยกให้ตัวแม่อย่างเอสุภชัยที่หอบเอาผ้าไหมทั้งผืนมาห่มพร้อมทั้งนุ่งโจงสีส้มแปรดตามมาด้วยที่คาดผมไข่วิ้งที่มาทราบราคาที่หลังว่ามูลค่ากว่า 80,000 บาท
นางฟ้า องค์ใด แปลงกายลงมา
ด้านกิฟวัฒนะก็มาแบบจัดเต็มในมาดคุณหลวงคุมงานวัดแถมเวลาเดินในงานก็ยังใส่บทบาทคุณหลวงจอมเข้มตามชุดอีกต่างหากค่ะ
เจ้าคุณแล้วกันย้อนยุคเป็นแบบวันนั้นอ่ะแล้วก็ แบบมาดูประชาชนที่เราปกครองอยู่เราเป็นท่านเจ้าคุณมาเที่ยวงานวัดเหมือนกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาดูงานวัดไม่ยากแต่คิดว่าจะแต่งตัวยังไงอะยากพอเราคิดว่าเป็นท่านเจ้าคุณก็โอเคละ
รายสุดท้ายที่ขอนำเสนอคือสาวเมเฟื่องอารมณ์ที่มาในชุดฟูฟ่องเหมือนตุ๊กตาค่ะ
ชุดแบบมารีไซเคิลด้วยชุดที่เคยใส่เอามาออกแบบใหม่ตัดใหม่นะคะ แล้วก็เป็นแนวแบบว่าเอ้ยเอายังไงดีเป็นสาวน้อยตกน้ำไปละกันวันนี้
ถือเป็นงานที่บรรดาแขกเหรื่อร่วมใจกันแต่งตัวให้เข้ากับงานที่สุดงานหนึ่งเลยก็ว่าได้ เห็นอย่างนี้แล้วคงไม่ต้องบอกว่าคู่ของป๋อและเอ๋เป็นที่รักของทุกคนขนาดไหน ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่จุดประกายให้กับงานแต่งของคนดังที่อาจจะอยากลุกขึ้นมาจัดงานวิวาห์แบบแฟนซีแบบนี้บ้าง ก็อยู่ที่ว่าโจทย์ของคู่บ่าวสาวจะเป็นยังไงแล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมเห็นงานแต่งของคู่นี้แล้ว อยากจะเลียนแบบกันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยจริงไหมคะ
จะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล